ครับขอบคุณ พิธีกรนะครับ ต่อไปก็ขอบคุณงานกุ้งจันท์ครั้งที่ 25 ด้วยนะครับ วันนี้ได้ให้โอกาสผมนะครับ ขึ้นมาได้มาบรรยายเป็นครั้งที่ 2 นะครับ ต่อจากคราวที่แล้ว ครับ วันนี้หัวข้อที่ทางงานกุ้งจันท์ครั้งที่ 25 นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังเกี่ยวกับการใช้สารปรับสภาพน้ำในบ่อกุ้งนะครับ ผมสันติชัยสิกุลนะครับ ห้างหุ้นส่วนไบโอวิชั่นนะครับ Aquaculture มันเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับนะวันนี้เราจะคุยเน้นไปที่สารปรับสภาพน้ำในบ่อกุ้งนะครับ พูดถึงสารปรับสภาพน้ำกันเลย ถ้าเกิดว่าพูดถึงสารปรับสภาพน้ำเนี่ย ทุกท่านก็คงจะนึกถึงหลาย ๆ อย่างนะอย่างแรกก็คือจุลินทรีย์นะจุลินทรีย์ก็จะใช้ในการปรับสภาพน้ำได้ด้วยแล้วเดี๋ยวนี้จะนิยมใช้กันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มแร่ธาตุซึ่งปัจจุบันการเลี้ยงกุ้งเนี่ยจะเติมแร่ธาตุเข้าไป จะเป็นพวกแมกคลอไรด์แคลเซียมคลอไรด์โซเดียมไบคาร์บอเนต กลุ่มต่างๆที่เราเติมลงไปในน้ำนะสารปรับสภาพน้ำก็รวมไปหมดนะครับ ต่อมาก็คือเป็นกลุ่มวัสดุปูนวัสดุปูนก็พวกโดโลไมต์ พวกปูนมานพวกปูนต่างๆปูนร้อนหรืออะไรก็ตามที่เราเติมไปในบ่อแต่ว่าสิ่งที่ผมจะมาคุยวันนี้ที่เน้นเลยนะครับน่าจะเป็นกลุ่มของสารฆ่าเชื้อหรือยาฆ่าเชื้อ นะครับเราจะมาไล่กันเลยดีกว่าว่าทำไมเราต้องมาเน้นเกี่ยวกับยาฆ่าเชื้อนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะเขาเรียกว่าตามคอนเซปต์ของงานกุ้งจันทร์นะครับ back to the basic เพราะฉะนั้นเราจะกลับมาดูที่ สิ่งที่มันจะมีผลกระทบแล้วก็ อาจจะทำมีทั้งผลไม่ดีและผลดีและผลไม่ดีมาด้วยนะครับหลักในการที่เราจะมาเลือกยาฆ่าเชื้อเนี่ยผมก็จะมีหลักๆอยู่4อย่างนะครับก็คือเน้นไปที่การเลือกก่อน เราต้องมาเลือกก่อนนะเพราะยาฆ่าเชื้อเนี่ยมันมีมากมายนะครับในการที่เราจะมาใช้ในการเลี้ยงสัตว์น้ำ แล้วอันที่2ที่สำคัญเลยคืออัตราการใช้ อัตราการใช้เนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ ต่อมาข้อที่3เนี่ยคือข้อจำกัดของมัน ข้อจำกัดของมันในนี้สำคัญนะครับเพราะว่าบางท่านใช้ยาฆ่าเชื้อตัวเดียวกัน บ่อเดียวกันหรือว่าบ่อคนละบ่อกันแต่ว่าใกล้ๆกันแต่ การใช้นั้นไม่ได้ผลต่างกันนะครับ ข้อที่4คือผลกระทบวันนี้ผมจะมาคุย4หัวข้อหลักๆนะครับซึ่งจะตรงประเด็นกับที่ ให้กับทาง คนเลี้ยงนะได้เลือกใช้ได้นำไปใช้ประโยชน์ในการที่จะไปเลี้ยงกุ้งนะครับหลักๆแรกๆเลยคือการเลือกนะครับเรามาดูก่อน เชื่อมั่นเลยทุกคนเนี่ยเวลาเจอ ปัญหาในบ่อกุ้งเนี่ยเราต้องมาเลือกกันแล้วเราเลือกจากอะไรครับอันดับแรกเราจะเลือกจากอะไรในการที่จะมา ใช้ยาฆ่าเชื้อในบ่อเรานะครับผมก็ คิดมาเป็นหัวข้อไปเลยเลือกจากชื่อสินค้าที่ถูกใจ นะครับเลือกจากชื่อสินค้าถูกใจคือเราต้องการอะไรการตลาดก็จะมาแบบนั้นนะครับอันที่สองคือเราจะมาเลือกจากสรรพคุณ เราอยากจะฆ่าเชื้ออะไรเราก็ไปอ่านสรรพคุณตามนั้นเราจะเลือกกันแบบนี้ทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่นะครับชื่ออะไรโดนใจชื่ออะไรที่มันเหมาะกับเราสรรพคุณอะไรหรือส่วนใหญ่บางคนอันนี้น้อยคนแล้วที่จะเลือกจากต้องดูนะว่ามีสถานที่ผลิตไหมติดต่อได้จริงไหมอันนี้คือเรื่องใหญ่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูว่าทำยังไงเราจะเลือกสินค้าหรือเลือกของที่มาใช้ในยาฆ่าเชื้อเราได้ผลชัดเจนที่สุดอันดับแรกเลยถ้าผู้เข้าสัมมนาดูจากชื่อสินค้า อันนี้แหละก็ มันอาจจะ ไม่ตรงกับผลที่มันจะได้ในการใช้ ยาฆ่าเชื้อเรามาดูก่อน เราไม่ควรที่จะเลือกกับชื่อสินค้าอย่างเดียวสิ่งที่เราสำคัญที่จะต้องเลือกคืออะไรครับสารออกฤทธิ์ นะครับอย่างผมยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยเด็ดตอชื่อไม่ได้บอกอะไรแต่ว่าโฆษณาว่าเป็นยาฆ่าเชื้อแต่ผมอยากให้คนที่จะใช้ยาฆ่าเชื้อตอนนี้และปัจจุบันและต่อจากต่อไปนี้ต้องดูเลยครับว่ายาฆ่าเชื้อที่มันอยู่ในเดตตอคืออะไรในมดเดตตอตอนนี้เราอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือกลุ่มพวก BKC นะครับหรือว่ากลุ่มพวก BKC ที่เราใช้อยู่เรานี่แหละนะครับผมยกอย่างอันนึงอันนี้ผมมีสไลด์เพิ่มมาคืออย่างยกอย่างเช่นเราจะฆ่าเชื้อ โคโรนา นะครับตอนนี้ไวรัสโคโรนาเนี่ยเราสามารถใช้ได้หลายอย่างมากไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ BKC และโดสการใช้ก็จะต่างกันด้วยจะเป็นเอทิลแอลกอฮอล์จะเป็นไอโอดีน จะเป็นพวกโพวิโดไอโอดีนได้หมดเลยเห็นไหมยาฆ่าเชื้อเนี่ยเราจะฆ่าเชื้อเดียวกันเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างแต่เวลาเขามาขายเนี่ยเขาจะไม่ได้บอกว่า อันนี้คือ BKC นะอันนี้คือเดตตอเห็นไหมมาต่อมาเรามาดูตัวต่อมานะครับดูตัวต่อมาวิกซองเห็นไหมครับผมไม่อยากพยายามไม่ยกตัวอย่างสินค้าในบ่อกุ้งนะฮะอันนี้เราจะยกตัวอย่างว่า ทุกอย่างในชีวิตประจำวันเราสามารถเปรียบเทียบได้หมดอย่างวิกซองพิงค์ เราซื้อมาใช้ในการทำความสะอาดห้องน้ำปรากฏว่าสารประกอบมันคืออะไรครับสารที่ออกฤทธิ์ คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะแค่ 5% เอง ในบ่อกุ้งเราเนี่ยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เรา 50% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ยาฆ่าเชื้อที่มาขายเราเนี่ยสารออกฤทธิ์มันคือตัวอะไรเนี่ยคุณสามารถที่จะดูทั้งราคา ดูทั้งปริมาณการใช้ได้มันจะชัดเจนขึ้นมาผมจะยกตัวอย่างนะให้ดูวันนี้คร่าวๆง่ายๆเลยนะว่าเวลาเราเลือก ตัวเดตตอไอตัววิกซองเนี่ยคือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ เรามาดูต่อ ผมจะมาลองสาธิตให้พวกเราทุกคนลองดูการเลือกที่ไม่การเลือกต่อไปนะ การเลือกสารเคมีหรือเลือกอะไรที่มาใช้ในบ่อกุ้งของตอนนี้เรามีข้อกำหนดอยู่แล้วว่าต้องเป็นสารเคมีที่ได้รับการยอมรับจากหนึ่งก็คือกรมประมง นะครับหรือจะเป็นอีกอันหนึ่งคือกรมปศุสัตว์เนี่ยก็เลือกใช้ได้นะครับหรือเราจะเอา ที่ผ่านอย.มาถ้าเกิดว่าสาร ยาฆ่าเชื้อที่เราเลือกที่จะลงมาในบ่อกุ้งเราเนี่ยมีกรมประมงยอมรับกรมปศุสัตว์ยอมรับอย.ยอมรับอันนี้เราเลือกใช้ได้อันนี้ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับนี่ผมจะมาลองเทสดู ว่าถ้าเกิดว่าเป็น คนเลี้ยงกุ้งหรือพ่อสัมมาในการเลือกเนี่ยวันนี้เราลองตัวอย่างดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณเลือกสารเคมีแบบไหนผมจะดูให้ดูตัวอย่างอันนี้เราจะมี A กับ B นะครับทั้ง2ตัวเป็นไอโอดีนทั้งคู่ นะครับA เนี่ยเป็นไอโอดีน B เนี่ยใช้ชื่อว่าไอโอดีน 99% เรามาลองดูกัน A เนี่ยมีกรมประมง มีทะเบียนกรมประมงเป็นวัตถุอันตรายนะครับ B เนี่ยไม่มีมาดูส่วนประกอบกันถ้าคุณไม่อ่านส่วนประกอบดูแลไอโอดีนกับไอโอดีน 99 เราเลือกไอโอดีนอะไรลองคิดดูนะ ตัว A เนี่ยไอโอดีน 3.5 หรือ 35% B เนี่ยเขาอาจจะไม่บอก เขาจะพูดว่าชื่อเขาคือไอโอดีน 99 แล้วเขาก็จะไม่บอกว่าอะไรแต่วันนี้เราติดต่างว่ามันคือ 10% ต่อมาอัตราการใช้แหละครับ ในการโฆษณาในการขายในการตลาดเนี่ยเขาจะเขียนเลยถ้าเป็นสินค้าที่มีทะเบียนก็จะบอกว่า1ส่วนผสมน้ำได้350ส่วน หรือ1ขวดอาจจะใช้ได้ประมาณ1ไร่หรืออะไรเงี้ยพอเป็น B เป็นโฆษณาละ1ขวดใช้4ไร่ มาแบบนี้เลยฮะ คุณประโยชน์ พอเป็นสินค้าหรือเป็นสารฆ่าเชื้อที่ต้องขึ้นทะเบียนกับกรมประมงเขาก็จะพูดแค่ว่ามันใช้ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แต่ถ้าเกิดเป็นการโฆษณาข้างนอกเป็นไงฮะ ฆ่า ESP ก็ได้ป้องกันขี้ขาวก็ได้รักษาทอร่าหัวเหลืองได้หมดเลยอันนี้คือโฆษณาแล้ว ป้องกันตัวแดงดวงขาวก็ได้ด้วยอย่างเงี้ยครับคุณเลือกอะไรนะบางทีเรามองข้ามไปเราไปเลือกจากสิ่งที่เขา เลือกจากชื่อ เลือกจากการโฆษณาเลือกจากอัตราการใช้ที่มันประหยัดพอมาเป็นสิ่งที่มันถูกต้องเนี่ยทางกรมประมงเขาให้ใช้แค่ ล้างเชื้อล้างอุปกรณ์นะครับผลิตโดยบริษัทอะไรเขาจะมีบอกจะจำหน่ายโดยบริษัทอะไรเขาก็จะมีบอกนะครับแต่ส่วนที่ไปโฆษณาเนี่ย หลาย product หลายผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่มีบอกผู้ผลิตแต่ว่าเป็นไงครับ ราคาถูกนะครับราคาถูกเนี่ย A เนี่ยสมมติขวด400แต่ดูแล้ว 35% ดูถ้าเราไม่ได้ดูใน detail หรือรายละเอียดเนี่ย เราอาจจะเลือก B ไปแล้ว นะแล้วมาใช้นี่คือเหตุผลที่บางทีเราเอายาฆ่าเชื้อไปใช้ ในบ่อกุ้งเราแล้วไม่ได้ผลนะครับผมอยากให้คิดมุมกลับอย่างนี้ครับ เวลากุ้งเรามีปัญหา หรือเราจะต้อง จ่ายซื้อยาฆ่าเชื้อที่ไปรักษากุ้งหรือไปรักษาไปปรับคุณภาพน้ำในบ่อแต่เรากลับไปเลือกราคาถูกใช้น้อยๆใช้ประหยัดเราไม่ได้เลือกจาก ตัวสารเคมีที่มันออกฤทธิ์เนี่ยอันนี้ผมฝากไว้นะเพราะฉะนั้นขั้นตอนการเลือกเบอร์หนึ่งเนี่ยสำคัญแล้ว นะครับต่อมาเรามาดู อันที่สองที่มันจะส่งผลให้เราชัดเจนขึ้นอีกคืออัตราการใช้อัตราการใช้เรามาดูกัน อัตราการใช้สำคัญอย่างไรครับมีผลที่สุดต่อยาฆ่าเชื้อจะได้ผลไม่ได้ผลเนี่ยอยู่ที่อัตราการใช้แล้วนะครับเรามาดูกัน หนึ่งก็คือจุดประสงค์ก่อน เราจะใช้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยไปเพื่ออะไรไปเพื่อฆ่าเชื้อในบ่อกุ้งหรือไปเพื่อควบคุมปริมาณแพลงก์ตอนหรือควบคุมสภาพน้ำในบ่อเพราะนั้นเวลาข้อกำหนดของยาฆ่าเชื้อเขาจะมี range หรือมี rate ของมันเช่นบางฆ่าเชื้อบางตัวเนี่ยใช้ 25 ppm ถึง 50 ppm หรืออาจได้ถึง 100 ppm อันนี้เราจะเลือกอะไรเราดูวัตถุประสงค์เราก่อนนะครับว่าเราจะใช้ไปเพื่ออะไร เราต้องดู ความหนาแน่นในบ่อกุ้งด้วยนะครับกุ้งแน่นกุ้งบางเราควรจะใช้ยาฆ่าเชื้อตัวไหน เราควรจะใช้ยาฆ่าเชื้ออัตราเชื้อฆ่าเชื้อเท่าไหร่ มีผล ต่อการใช้ของอัตรายาฆ่าเชื้ออยู่นะครับต่อมาโดสการใช้ที่คนเลี้ยงกุ้งจะต้องเรียนรู้คือ ppm กับ ppt ppt เนี่ย1ส่วนต่อพันส่วน แต่ถ้าเกิด ppm เนี่ยจะเป็น1ส่วนต่อล้านส่วนสังเกตนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณปริมาณน้ำในบ่อเราบ่อน้ำเราลึกเท่าไหร่ ไม่ใช่เขาบอกว่า1ขวดใช้ได้1ไร่เราก็1ขวด1ไร่แต่บ่อน้ำเราลึก1เมตรครึ่งอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอัตราการใช้เราต้องเปลี่ยนไปนะครับเราต้องใช้มากกว่าเดิมอัตราการใช้จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปหมดเลย คุณภาพน้ำในบ่อเลี้ยงด้วยนะครับเราต้องวัด ค่า pH วัดค่าอัลคาไลน์ถ้าเป็นไปได้วัดค่าสารอินทรีย์ที่อยู่ในบ่อเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมีผลต่อ อัตราการใช้อยู่ตลอดเวลาถ้าเราอยากใช้ยาฆ่าเชื้อให้ได้ผลนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่น ในบ่อของเราเนี่ยมีสารอินทรีย์เยอะ เพราะนั้นประสิทธิภาพในการลงยาฆ่าเชื้อเนี่ยถ้าเขาแนะนำให้เราลง1ลิตรต่อ1ไร่ เราอาจจะต้องเพิ่มปริมาณขึ้นไปเป็น1ลิตรครึ่งหรือ2ลิตรหรือว่า บ่อที่เราจะใช้เนี่ยมี pH สูงเราจะต้องปรับ pH ให้เหมาะสมกับอัตราการใช้ของสารยาฆ่าเชื้อนั้นๆไปด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากเลย เรามาดูต่อนะครับข้อที่3ข้อที่3ข้อจำกัดของมัน คือถ้าเกิดว่าเราใช้ยาฆ่าเชื้อตามเขาไม่ดูข้อจำกัดไม่ดูสภาพน้ำของเรา คุณจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเขาใช้ได้ผลและเราใช้ไม่ได้ผลเรามาดูกันข้อจำกัดเพราะอะไรบ้างเรามาดูข้อจำกัดของยาฆ่าเชื้อนะครับส่วนใหญ่ยาฆ่าเชื้อที่มีข้อจำกัด ที่ทำให้ประสิทธิภาพยาฆ่าเชื้อลดลงหรือเราอาจจะต้องใช้ปริมาณ อัตราการใช้เยอะขึ้นก็คือ pH นะครับ pH นี่สำคัญเลยยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า pH สูงนะครับเราจะไปลงตัวคลอรีนกลุ่มแคลเซียมไฮโปคลอไรด์หรือกลุ่มโซเดียมที่เป็นไฮโปคลอไรด์ในรูปของโซเดียมคือคลอรีนนั่นแหละครับพอ pH สูงเกิดอะไรขึ้นครับ ทำให้ประสิทธิภาพคลอรีนลดลงหรืออาจจะไม่ได้เลยถ้าเกิด pH คุณสูงเป็น 9 อย่างตอนนี้จะนิยมกันเราลงปูนร้อนนะเราลงปูนร้อนกันก่อนโรยรอบบ่อเพื่อจะฆ่าเชื้อฆ่าสปอร์ของ ESP กันเสร็จแล้วพอคุณเอาน้ำเข้า pH จะสูงครับ จากที่เคยลงคลอรีนได้ตอนนี้คุณต้องเปลี่ยนละคุณอาจจะใช้คลอรีนไม่ได้ละ หรืออาจจะต้องปรับ pH ลงมาเพื่อให้มันอยู่ในจุดที่คลอรีนเราเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีต่อมาอะไรครับสารแขวนลอยในน้ำ ไม่ว่าคุณใช้ยาฆ่าเชื้ออะไรก็ตามคุณมีตะกอนเยอะคุณมีสารอินทรีย์ในน้ำเยอะนะครับประสิทธิภาพของยาฆ่าเชื้อจะลดลงทันทีนะครับความเค็มก็มีผลครับ ความเค็มสมมติว่าความเค็มเราบ่อเรามีความเค็มสูงเราอาจจะไปมองว่า เพื่อนเราที่เลี้ยงอยู่ที่ฉะเชิงเทรา เลี้ยงกุ้งได้ดีลงยาฆ่าเชื้อตัวนี้ดีแต่เราเลี้ยงที่กระบี่ความเค็มเราสูงนะครับเพราะนั้นเราต้องมีการปรับเปลี่ยนโดสหรือว่า อาจจะใช้ยาฆ่าเชื้อตัวนั้นไม่ได้อาจจะปรับเปลี่ยนมายกตัวอย่างความเค็มยกตัวอย่างเช่นกากชานะครับกากชาเนี่ย ความเค็มต่ำกับน้ำจืด ได้ความเค็มจากหรือน้ำจืดเนี่ยใช้อีกแบบหนึ่งถ้าเกิดว่าความเค็มสูงคุณอาจจะต้องเพิ่มอัตราการใช้ขึ้นมาเพื่อให้มันได้ผลไม่งั้นก็คุณใช้ตามกันอาจจะไม่ได้ผลนะครับต่อมาเป็นความเข้มข้นของยาฆ่าเชื้อเองบางอย่างเช่นยกอย่างเช่นอย่างเมื่อกี้นี้ไอโอดีน 10% ไอโอดีน 12.5% ไอโอดีน 35 หรือความเข้มข้นของกลูตาลอนบวก BKC ที่เราใช้กันอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูที่สารออกฤทธิ์ของมันเราดูความเข้มข้นของสารออกฤทธิ์ของมันแล้วมาคำนวณกลับว่าเราควรจะใช้ยาฆ่าเชื้อนี้ ปริมาณเท่าไหร่ หรือต้องใช้เพิ่มขึ้นไหมหรือยาฆ่าเชื้อนี้เหมาะกับเราในการใช้ในบ่อเลี้ยงกุ้งของเราไหมนะครับอายุลูกกุ้งก็มีความสำคัญนะครับลูกกุ้งเราอาจจะยังเล็ก เราควรจะลงอะไรที่มันกระทบกับ ระบบนิเวศในบ่อน้อยที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากุ้งเราใหญ่เราต้องมาระวังเรื่องค่า DO แล้วเราลงไปเนี่ยออกซิเจนอาจจะตก หรือระยะเวลาในการลงเช่นตัวนี้อาจจะต้องลงตอนกลางวัน ลงตอนกลางคืนเพราะนั้นข้อจำกัดตรงนี้แหละครับที่ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนเนี่ย พึงระวังเหมือน back to the basic กลับไปเลยว่าต้องดูต้องเลือกนะครับต่อมาอันสุดท้ายที่มันจะมีผลต่อการใช้ยาฆ่าเชื้อแน่ๆเลยก็คือผลกระทบที่มันผมที่กระทบที่เกิดขึ้นไม่ว่าคุณลงอะไรเข้าไปในบ่อหรือคุณ ลงไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ปูนทุกอย่างมีผลกระทบต่อสภาวะแวดล้อมระบบนิเวศในบ่อหมดนะครับเรามายกตัวอย่างกัน อย่าง ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นเช่นอะไรครับ สมมุติว่าเราลงไปเนี่ยอย่าง BKC เราลงไป BKC เนี่ยจะเป็นสารที่จะฆ่าแพลงก์ตอนด้วยคือโอเคครับ BKC ฆ่าเชื้อได้ฆ่าแบคทีเรียได้ฆ่าไวรัสได้ฆ่าเชื้อราได้แต่ที่มันกระทบต่อมาคือแพลงก์ตอนคุณ drop ด้วย คุณก็ต้องระมัดระวังในการใช้นะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ใช้ตัว BKC หรือเป็นลักษณะเราใช้ฟอร์มาลีน ก็ใส่ลงไปมันจะกดออกซิเจนลงมาจะทำให้ออกซิเจนน้อยลงนะครับยาฆ่าเชื้อส่วนใหญ่เลยที่เราลงไปเนี่ยพอมันจะไปฆ่าการที่มันฆ่าเชื้อโรคฆ่าแบคทีเรียได้เนี่ยมีผลกระทบในบ่อเราอยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างจุลินทรีย์ก็ได้คุณลงจุลินทรีย์ไปถ้าจุลินทรีย์ มีความเข้มข้นสูง มันจะป่วนระบบนิเวศอาจจะเกิดการย่อยที่มากขึ้นทำให้เกิดสารอินทรีย์ขึ้นมามากทำให้เป็นอาหารต่อแพลงก์ตอนทำให้แพลงก์ตอนโตจน drop ก็มีหรือจุลินทรีย์นั้นใช้ออกซิเจน หรือไม่ใช้เพราะนั้นการลงจุลินทรีย์ต้องลงช่วงไหนยังไงนี่ตัวยาฆ่าเชื้อที่เป็นกลุ่มเคมีนะครับจังหวะที่คุณลงยาฆ่าเชื้อเนี่ยกุ้งจะกินอาหารน้อยลง เราต้องมีการตรวจสอบเราต้องมีการปรับเปลี่ยนระบบนิเวศตลอดเวลานะครับบางทีเรายงนอกจากผลกระทบจากยาฆ่าเชื้อที่มาในบ่อนิเวศของเราแล้วเนี่ยยาฆ่าเชื้อบางชนิดจะส่งผลกระทบกับคนลงด้วยคือคนเลี้ยงเองอันนี้ต้องระมัดระวังเยอะๆนะครับเพราะว่ายาฆ่าเชื้อหลายๆตัวเนี่ยก็จะมีเป็นรหัสบอกหรือเป็นข้อบ่งใช้บอกว่าตัวนี้ควรใช้ยังไงควรจะใส่ถุงมือคุณควรจะใส่หน้ากากหรือสารยาฆ่าเชื้อบางตัวเนี่ยอาจจะเป็นสารก่อมะเร็งนะครับเราต้องมองให้ดีต้องดูต่อนะครับ ยาฆ่าเชื้อจริงๆแล้วสังเกตนะครับที่ผมพูดมาบรรยายมาเนี่ย จะเป็นยาฆ่าเชื้อพื้นๆทั้งที่ทุกคนรู้จักนะครับวันนี้ผมก็ปิดท้ายด้วยยาฆ่าเชื้อเราไม่ต้องไปซีเรียสยาฆ่าเชื้อที่ นิยมใช้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์จะเป็นยาฆ่าเชื้อที่เรารู้จักดีอยู่แล้วอย่างยกอย่างไอโอดีนก็จะเป็น oxygen agent ที่ไป ลดสารอินทรีย์ไอโอดีนเนี่ยจะฆ่าเชื้อค่อนข้างดีแต่ว่า อัตราการใช้ในบ่อเนี่ยก็ขึ้นอยู่แล้วระหว่างการเลี้ยงหรือจะเป็นระหว่างที่ใช้เต็มบ่อนะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นตัวพื้นๆอยู่แล้วนะครับคือด่างทับทิม ผมแนะนำตัวพื้นๆพอเพราะว่าไอ้ตัวอื่นที่มันเป็นข้อกำหนดต่างๆเนี่ยมันจะเป็นการตลาดแล้วล่ะอันนี้เรามานั่งดูว่าอันไหนที่มันจะบอกกับเราด่างทับทิมจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะลองเป็นสไลด์มานะครับด่างทับทิมก็จะหมดฤทธิ์นานนานหน่อยนะครับอัตราการใช้มีคนถามว่าด่างทับทิมจะต้องอัตราการใช้ของมันจะเป็นลักษณะถึงความข้นค่อนข้างสูงดูจาก LT50 ได้ต่อมาเป็นพวก ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับผมแนะนำไว้เลยแล้วกันไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ส่วนใหญ่ที่ขายอยู่ตามโรงงานก็จะเป็น 50% นะครับไล่มาเลยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นั้นต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวมันเองมีฤทธิ์เป็นกัดกร่อนนะครับอาจจะ ต้องสวมถุงมือหรืออาจจะต้องใส่หน้ากากหน่อยหนึ่งเพราะว่าอันนี้นี่กัดกร่อนแรงมากเลยนะครับ มาต่อมาก็เป็นตัวกลูตาราลดีไฮด์ก็จะเป็นตัว ฆ่าเชื้อ ชัดเจนอยู่ในกลุ่มฟอร์มาลินต่อมาก็เป็นกลุ่มเป็นตัวฟอร์มาลินนะครับแล้วก็เป็น BKC ชัดๆเลยครับแต่มันอาจจะเวลามาขายในท้องตลาดเราอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นชื่ออะไรนี้ก็ต้องเราต้องไปดูกัน นะครับตัว BKC ต่อมาก็สุดเป็นคลอรีน เจอแน่ๆนะฮะคลอรีนนี่เราใช้กันอยู่แล้วแล้วก็สุดท้ายจะเป็นกากชาอันนี้ผมก็คุยในตัวที่ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับเรามาดูในเรื่องสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับก็คือการจัดเก็บสารเคมีและวัตถุอันตรายนะครับเราจะเห็นจากปัจจุบันเลยนะครับที่โรงงานระเบิดที่กิ่งแก้วนะฮะ เกิดจากการจัดเก็บที่อาจจะไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันฮะ ในการเก็บของ วัตถุอันตรายหรือว่าสารฆ่าเชื้อเนี่ยบางอย่างเนี่ย สามารถก่ออันตรายกับเราได้จะไปก่อระเบิดได้เลยนะครับเรามาดูสัญลักษณ์กันดีกว่าคือวัตถุอันตรายหรือว่าสารยาฆ่าเชื้อที่เราใช้อยู่เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ บอกเป็นประเภทประเภทตามมาเป็นอันตรายต่ออะไรบ้างนะครับเรามาดูกันยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเช่นอันแรกเลยนะครับก็จะเป็น อันนี้จะเป็นวัตถุที่อาจจะระเบิดได้ อันต่อมาก็คือจะเป็นสารอัดแก๊สถ้าเป็นหลอดอย่างเงี้ยแสดงว่าตัวเนี้ยอัดแก๊ส อันตรายต้องระมัดระวังนะครับ ตัวที่3เนี่ย เราจะเห็นบ่อยคือเป็นตัวออกซิไดซ์จะเห็นตามของ อาจจะคลอรีนอาจจะเป็นตัวด่างทับทิมอะไรเงี้ยนะฮะตัวที่4นะครับอันนี้เป็นวัตถุปล่อยไฟ เราต้องเก็บดีๆนะบางอย่างเนี่ยเราต้องเก็บห่างกันเรามีระยะห่างในการเก็บด้วยนะฮะ บางอย่างเอามาผสมกันไม่ได้ตัวต่อมาก็คืออันนี้ภาพนี้จะเป็น วัตถุที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมแปลว่าก่อนที่คุณจะ ใช้หรือก่อนคุณจะปล่อยตัวยาตัวนี้ออกจาก ระบบของเราเนี่ยคุณต้องบำบัดก่อนเพราะเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ต่อมาก็จะเป็นอันนี้เครื่องหมายตกใจก็คือง่ายๆครับเป็นข้อควรระวังนะครับเป็นเครื่องหมายที่เราจะต้องระวังอย่างยิ่งต่อมานะครับจะเป็นตัวสารกัดกร่อนอันนี้เราอาจจะเจออยู่ในไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ตัวนี้นี่กัดเสื้อผ้ากัดทุกอย่างเพราะเราต้องระวังนะครับโดนกระเด็นเข้าตาหรืออะไรเนี่ยอันนี้ไม่ได้เลยต้องระมัดระวังตัวต่อมาก็จะเป็นไอ้ภาพนี้คือเกี่ยวกับระบบ ทางเดินหายใจนะครับเกี่ยวกับระบบที่หรืออาจสารอะไรที่อาจจะมีกลิ่น ค่อนข้างแรงอย่างเงี้ยอาจจะเกี่ยวกับระบบหายใจหรือระบบเขาเรียกว่าไม่ควรสูดดมนะฮะประมาณนี้ดีกว่านะครับ ต่อมาสุดท้ายก็เป็นวัตถุอันตรายอันนี้เราจะเจอเลยอันนี้เป็นกะโหลกไขว้เลยเหมือนเจอในฟอร์มาลีนอย่างเงี้ยนะเราจะเจอในสินค้าประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนการบรรยายของผมก็ ในเรื่องของ การใช้สารปรับสภาพน้ำก็จบลงไปเท่านี้นะครับท่านใดมีคำถามอะไรก็ ลอง ถามเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ